วันนี้เดินทางมาไกลครับ มันพักบ้านสวนช้างทูลบ่อไร่สวนของเจ้านายฉัน เหมือนเข้าค่ายลูกเสืออีกครั้งเลย ยำปลากระป๋อง ไข่ต้ม บรรยากาศดีครับ พัก ดูบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศสวยงามยามเย็น เช้าวะ บรรยากาศ ดีมากครับ
อ้าวหุงแล้วอ่ะ
เออ ตรงนี้กำลังต้มไข่อยู่ไอ้ยำปลาป๋องเดี๋ยวก็เปิดกระป๋องกินได้แล้วเหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลย เย็นดีลมแรงดิหาเอ้ยหาที่หลบแก๊สก็ไม่มีต้องมาหลบเนี่ย <laughs> หาที่หลบลมไม่มี
กูก็ต้มกูก็